ชมครับ ชาวบ้านก็นี่ทั้งเดินืทางไปเซ่นไหว้ไปหาไปกราบไหว้
อ ม
คือที่ศาลตรงนี้คุณผู้ชมครับจะมีที่ตั้งเด่นเป็นสง่าเลยก็คือปลัดขิกอันเบลอนี่หัวแดงแจ๋เลยคุณผู้ชมครับ
อืม ไม่ใช่ปลัดหรือนายอำเภอนะ
ไม่ใช่
ปลัดขิก
ไม่ใช่ไอ้นู้นก็อยู่ อำเภอ อันนี้อยู่ศาลคุณผู้ชมครับ อยู่พื้นที่อำเภอท่าแซะชุมพรนะครับ ใกล้ๆกับชายแดนไทยเมียนมานะครับ ชาวบ้านก็ไปกราบไปไหว้กัน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 13 คุณสุพันธ์ศรีพักนะเราให้ฟังบอกว่าพ่อปลัดที่ศาลควนคุณดอเนี่ย
อืม
เกิดจากการที่ไป โดนรถไถ รถแมคโครเนี่ยมาขุดแล้วไปเจอเข้านะฮะตรงนี้เนี่ยก็ตอนแรกเนี่ย เหมือนมีคนขี้เมาอะคุณผู้ชมฮะไปเล่นพิเรนนะฮะตัดไม้ต่างๆ มาปักไว้แล้วก็ทำเป็นปลัดขิก สุดท้ายเนี่ยโอ้โหพอคนมาบนมาบานเข้าเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวฮะเขาสำเร็จประสิทธิผลนะฮะ
อืม
ได้ตามที่เขาบนไว้ก็มีการมาแก้บน
โอ้โหตายรูปแบบนั้น
<laughs> เป็นรูปแบบทนุถนอมแท้คุณป้า
เออเออเออ
อ้าวฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านหน่อยครับ
สี่แล้ว
ถ้าถามว่าเจ้าที่มันไม่จริงไหมก็น่าจะไม่จริง เพราะว่ามันมีเหตุการณ์หลายๆเรื่องที่ว่าทำให้ ต้องเชื่อคือเชื่อได้
มีเหตุการณ์แบบไหนบ้าง
ก็มีคนด้นกันอุตริ มายกให้มันขึ้นสู่ขวา แล้วก็พอยุ่ยสัก วันรองวันเนี้ยรถไปพลิกเกือบตายโซนมาแล้วจะคือรถผ่านแล้วก็เขาจะบีบแก้แล้วก็อ้อชื่อคือเมื่อเราชื่อว่าถ้าเกิดว่าเป็นรถขายของก็ให้ได้ขายของได้ดีแล้วก็พอตอนกลับมาเขาก็เอาของมารางวัล ไอ้ที่ว่าเข้ามาข้อคือข้อห้วยข้อเบอร์ข้อลอตเตอรี่นะก็ไม่เท่าอยู่ประจำกัน แต่เมื่อที่ว่าเนี่ยช่วงมาแล้วก็จะเป็นเมื่อว่าคนที่ผ่านคนนอกมา
เอาแม็กแปลหน่อย
โอ้อันนี้สำเนียงชุมพรก็จะเหน่อหน่อยนะเนี่ยเจ้าพ่อเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากบางคนบอกว่าใครเล่นพิเรนนะเอาเจ้าพ่อไปชี้ขึ้นฟ้าเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเลยนะ
อืม อืม โอ้เหรอคะ
นะบางคนไปถูกหวยเนี่ยเมื่อกี้ที่แม่ค้าเขาค่อยๆบรรจงรูปเนี่ยคือปรารถนาเลข2ตัว3ตัวจะผุดขึ้นมาตามข้างๆปลัดขิก
ค่ะ นอกจากถูกหวยรวยแชร์แล้วนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าคนที่แต่งงานแล้วไม่มีลูกหรือว่ามีลูกยากถ้ามาบนบานขอให้ได้ลูกชายลูกหญิงก็จะได้สมใจมีเยอะด้วยค่ะ
แล้วพอได้ปุ๊บเนี่ยเขาจะเอาเบียร์ไม่รู้ทำไมเจ้าพ่อชอบดื่มเบียร์นะเอาเบียร์เย็นๆมาเซ่นสรวง
นะเห็นบอกว่าท่านชอบผู้หญิงนะคะส่วนใหญ่มาขออะไรก็สมหวังถึงขั้นว่ามีสาวเคยมาแก้ผ้ารำถวายกลางดึกก็มีมาแล้วที่ศาลแห่งนี้นะคะ
ครับ
นี่แหละค่ะคือศาลควนคุณดอนะคะอยู่ที่หมู่บ้านแก้ล่านะคะอยู่ที่ชายแดนไทยเมียนมานู่นนะชุมพร
ชุมพรครับ
คุณผู้ชมจากชุมพรมาที่นนท